ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับว่ายังไงครับ ว่ายังไงครับผม ว่ายังไงครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
คุยได้
อืม พูดทำไมพูดไม่ช้าครับพ่อมึงตายเหรอครับไม่ มึงไปหาพูดภาษาไทยใหม่อะครับ หาไฟ เดี๋ยวดูเบอร์นี้เบอร์นี้เดี๋ยวให้เบอร์ไปเช็คเดี๋ยวให้เบอร์ไปเช็ค มันโทรมาขยี้เลยมันจะมี สามเบอร์ที่มันโทรที่มันโทรมาเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไป สองเก้าเบอร์ซ้ำให้เดี๋ยวดูก่อน ผมโทรกดรับกดรับจนจนมันไม่มีตังค์ มันบอกว่าทำไมพูดเฮ้ยทำไมพูดไม่ดีบอกดีพ่องมึงไง มันบอกว่า เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูมันด่านะเดี๋ยวดูมันด่านะ มันโมโหผมมากหัวร้อน ว่าไงครับจะทวงตังค์พูดจาเพราะหน่อยดิครับ จะเอาตังค์ไหมครับ
มึงคุณจะชัดเดี๋ยวกูช้าช้าดีสัตว์เกตจะตายอยู่แล้วมึงยังมึงช้าช้าเดี๋ยวก็ช้าช้าเดี๋ยวมึงตัดมาไอ้สัตว์นะมึงรอกูก่อนมึงมึงกลัวเหรอมึงวางสายเนี่ยไอ้พวกเหี้ย
<laughs> พี่พี่จะทวงตังค์ผมอ่ะพี่ใจเย็นๆถ้าพี่ด่าผมพี่ไม่ได้ตังค์นะผมบอกให้ พี่พูดช้าๆดิแล้วพี่มาด่าผมว่าพูดไม่ช้า ผมก็โมโหดิ พี่พูดผมผมพี่พูดกับผมเพราะๆหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะโอนตังค์ให้โอเคไหม โอโอ โอโอเคไหม พี่พี่พี่พูดผมเพราะๆหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะโอนตังค์ให้พี่มาด่าผมว่าเมื่อพูดไม่เพราะพูดไม่ช้าพี่ด่าผมก่อนผมก็เลยด่าพี่อ่ะ อ่าพี่พูดพี่พูดกับผมเพราะๆได้มาถ้าพี่พูดผมเพราะๆนะเฮ้ยลูกสาวหยิบเลขบัญชีมาเดี๋ยวโอนตังค์เมื่อวานนั้นเรามีตังค์ตั้งแสนห้าเนี่ย ฮัลโหลครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะ
ฮัลโหลครับพี่ครับ อ้าว เมื่อกี้
ด่าใคร
พี่เขาพี่อย่าด่าผมเลยครับพอพี่ด่าผมอ่ะผมมาโกรธสิครับผมกำลังจะเฮ้ยผมบอกพี่ทีแรกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมใช้ตังค์พี่ให้อ่ะแล้วพี่ก็พี่ก็บอกเฮ้ยมึงพูดจาไม่พอพี่ด่าผมผมก็ด่าพี่สิครับ
แล้วแล้วแล้วอะไรนะครับเป็นไง
และและสรุปพี่จะทวงตังค์ผมพูดกับผมเพราะๆไหมครับ
เดี๋ยว ไปด่ากับใครไปทำอะไรคุยกันวะ
พี่พี่ใจเย็นๆพี่พูดช้าๆ ผมอะ พร้อมที่จะใช้หนี้พี่สี่พันบาทที่ลูกสาวสรุปลูกสาวผมไปกู้พี่มาใช่ไหม อะไรวะ พี่พูดกันอะไรวะ เมื่อกี้พี่ยังด่าผมแบบเกี้ยวกาดอยู่เลย พี่ลองเล่ามาสิว่าไอ้ลูกลูกสาวผมไปกู้เงินพี่มากี่บาท
เอาแล้วแล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้จะเอายังไงครับ
เอานะถ้าพี่พูดผมเพราะๆอย่างนี้นะผมก็ยอมใช้หนี้ให้ ลูกสาวผมไปทำอะไรมาพี่พี่บอกผมเลย
ไอ้ที่จะประกอบจากใครวะ
เฮ้ย พี่ไม่เปลืองตังค์โทรศัพท์อ่ะเมื่อกี้พี่หายหัวไปเป็นชั่วโมงเลยผมนึกว่าพี่ตังค์หมด สรุปพี่จะคุยกับผมไหมครับ
อะไรนะ
พี่จะคุยกับผมไหมถ้าพี่คุยกับผมนะผมว่าพร้อมไปใช้หนี้เอาไง
ยังไง
เอา
อะไร คุยคุยมันก็ชัดเจนกว่านี้ได้ไหม
เขาก็นี่ก็ชัดเจนแล้วพี่ก็สรุปอ่ะเอางี้พี่พี่บอกผมมาเลยดีกว่าพี่โทรหาผมมาสิบกว่าสายนะพี่โทรมาเพื่ออะไรพี่บอกผมเลย
ใครจะโทรไปหาคุณ
เอา ผมงงหมดแล้วพี่ ใครโทรใครโทรหาคุณและที่โทรเนี่ยหมาใช่ไหมพี่ ก็มากับพี่โทรมาหาผมเนี่ยแล้วพี่ถามว่าใครโทรหาคุณผมงงหมดแล้ว เอาไงพี่ พี่
ไม่โทรเนาะ ผมก็ว่าแต่ที่คุณกับคุณเนี่ยคุณก็เป็นเชี่ยดิ
อ๋อ
คุณก็
สรุป
ผมว่า ผมว่าคุณเชี่ย
เอาว่าเย็บแปลกกูคุยมึงไม่รู้เรื่องนะไอ้สางแม่ทีแรกมึงจะทวงตังกูไม่ใช่เหรอไอ้เนี่ยกูถามว่ามึงจะให้กูโอนตังเปล่าไอ้ควายแล้วมึงก็พูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เรื่องแต่มึงส่วงทวงตัง มึงจะเอายังไง
นี่จะวางวางระเบิดได้ยังไงวะ
เอาวางจะวางระเบิดกูอีกแล้วไอ้ไอ้ขมเงเฮ้ยควายควายหมา ไอ้ชิงหมากันกูไม่คุยแล้ว แม่งจะวางระเบิดกูอีกแล้วไอ้สักมันขู่กูอีกแล้ว เฮ้ยไม่คุย มึงโทรมา ดูอ้าวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูดูมันโทรมานั่นมันโทรมาอีกแล้ว จากเรื่องที่มันทวงตังค์ลูกสาวผมรับลูกสาวตกใจเลย มันบอกลูกสาวผมอะไปกู้เงินมาสี่พัน แล้วมันก็ด่าผมขยี้เลยมันขู่อะข่มขู่อะจะให้ผมแบบบวกไลน์มันแล้วก็โอนนั้นมันไม่เอา ผมไม่พอใจมันด่าผมด่าเสียเลย ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ครับ เรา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 ค่อยๆคุยกันได้ไหมพี่ เนี่ย เอาอะไรอ่ะมึงให้กูเอาอะไร มึงจะทวงตังกูมึงพูดกับกูดีๆ
กูไม่วางหรอก
เรื่องของมึงมันตังมึงมึงไม่วางก็เรื่องมึงกูแหมกูไอ้เจ๊เป็กเอ้ย มึงนี่ <coughs> แท็กทีมกันมาสามตัวแล้วนะ มึงเอายังไง เอาเนี่ยเฮ้ยมึงเอาไอ้เจ๊เป็กไอ้กูกลัวกลัวโลกความจริงกูก็เลยพูดแบบนี้คำพูดกูอะมันเหมือนแรงแต่ว่าคงบ้านกูอะเขาบอกไม่มีอะไรกันนะไอ้ส้มเตงเอาคิดดีกว่ามึงจะทวงตังกูเนี่ยมึงคุยกับกูดีๆ
ตอนนี้นะ หมู่ที่สามอะไรที่สิบห้าไปหาเลยอะไรแบบนั้น
หมู่ที่สิบสามเลขที่สิบห้า
บอกเลย
มึงไปหาพ่อมึงเหรอบ้านกูอ่ะสองหนึ่งหกทับหนึ่งไอ้สักหมู่สิบสามไม่ใช่บ้านกู แม่งด่าอีกแล้วไอ้สัก
สายอะไรวะ
มึงด่า
มึงเอากูไหมอ่ะมึงเอากูไหม เมื่อกี้มึงด่าลูกพี่กูเหรอเมื่อกี้มึงด่าลูกพี่กูเหรอเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้มึงด่าลูกพี่กูเหรอนี่กูไม่ใช่ด่าลูกพี่อย่างเดียวกูด่าพ่อมึงด้วยไอ้สัก ไอ้เหี้ย บ้านเลขที่กูอ่ะไม่ใช่หมู่สามไอ้เหี้ยก่อนที่มึงจะทวงตังค์ให้ลูกพี่มึงอ่ะไอ้เหี้ยแปลก มึงอาจจะกดเบอร์ผิดสองไอ้แม่เช็คมึงอาจจะเป็นพวกอืม ไอ้เรียกเรียกอะไรวะไอ้พวกไอ้พวกโกงออนไลน์อ่ะไอ้เหี้ยที่มึงโทรมาเนี่ยกลัวพ่อมึง มึงขู่ ไอ้สักเอ้ยพูดไม่รู้เรื่อง เอาอย่างนี้มึงไปเรียนภาษาไทยมาใหม่ เอาอย่างนี้นะ กูเอาอย่างนี้ ไอ้ขแมขแมมึงโอ้โหมึงด่าดูฟังมันด่า
พวกมึงไม่โคตรกูไงมึงโง่ไอ้เหี้ย
เออ เนี่ยกูถามกู กูถามที่จริงมึงบ่นอะไรเนี่ยมึงบ่นอะไรมึงมึงขู่เนี่ยการที่จะขู่คนกูจะสอนให้นะบอกเฮ้ยไอ้น้องถ้ากูไม่ได้เงินของกูมาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไปหาที่ไอ้เฮียนี่มึงคุยคนเดียวไอ้สัก มึง มึงโกรธอะไรกู มึงโกรธอะไรมึงเดี๋ยวคอมึงเจ็บ ไม่รู้ เนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ย มึงตั้งสติแล้วฟังกูดีๆไอ้เหี้ยแปลกมึงมึงเอาอย่างนี้มึงฟังกูพูดกันไอ้ทรงติงมึงจะทวงตังกูเนี่ยมึงฟังกูกันไอ้เหี้ยกูปั่นหน่อยเดี๋ยวหัวร้องเลยทีนี้กอดกูเลยลิงก์แมงกันเลยมึงฟังกูก่อน แหมจะส่งตำรวจมาหากูอีกไอ้เหี้ยแปลก มึง ก่อนที่มึงจะขู่กูเนี่ยนะไอ้สักกะหมา โอ้ยแหมมันบอกว่ามันอักไว้หมดแล้วเดี๋ยวให้ตำรวจมาจับกู ไอ้เย็บเป็ด มีหลักฐานด้วยลูกสาวกูแม่งกู้เงินออนไลน์มาสี่พันบาท อืม กูจะ กูจะบ้าตายเลย ฮัลโหลสวัสดีครับ อีนี่มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ทางเราให้สิทธิ์ลูกค้าหมุนวงล้อฟรีห้าครั้ง ไม่จำเป็นต้องจ่ายสักบาท ห้าครั้ง
กูไม่หมดมึงจะโทรมาทำไม กูกำลังโดนไอ้พวกต่างด้าวมันด่าอยู่
ทางเรา
ไม่ไฟเฮ้ยมึง
ห้าครั้งให้
ไม่ได้ดูอะไรเลย เออ เอางี้ก่อนเพื่อน มึงใจเย็นๆก่อนเนี่ยมึงด่ากูแล้วมึงไม่ได้ตังค์หรอกไอ้ไฟ มึงด่ากูแล้วกูจะใช้หนี้มึงเปล่ามึงคุยกับกูดีๆ
ต้องละกูสั่งตัวไอ้เจ้า อ๋อมีหมายอ่ะมันมัน ปล่อยไปเถอะปล่อยปล่อยแม่งเถอะ อ๋อเรียกโคนี้ไอ้ป้อมอ่ะ เล่นมมสองมสี่ทุกอย่างเตรียมพร้อม
ว้ายสักมีขู่เนี่ยเพื่อนกูวอสามวอสี่ทุกอย่างเตรียมพร้อมตัวไอ้เย็บเปียกมึงพูดยังไม่ชัดเลยเสือกมาขู่กูอีกวอสามวอสี่เนี่ยสารวัตรครับทั้งใจเย็นๆก่อนครับ เฮ้ย มึงไม่ต้องขู่กูไอ้เหี้ยกูคนไทย มึงเขมรไอ้ไอ้ส้มเต็งมึงพวกต่างด้าว เอาอย่างนี้มึงใจเฮ้ย
มองลูก
<coughs> หัวเราะไอ้ไอ้ข้างๆหัวเราะไอ้ข้างหัวเราะเฮ้ยเดี๋ยวพวกเราวอสามวอสี่เฮ้ยกูไอ้กูจะเอาตำรวจไปเรียกมึงเดี๋ยวกูจะคงอุ้มมึงนะ
ผมบอกชื่อนามสกุลมาเนี่ย
เอ้า มาบอกนามสกุลอีก เฮ้ย
ส่ง ส่งกับกับกับร้านเจ้าของ ว่าเอาเอาเอาวันนี้เอาคุณตรงเอานามสกุลว่าเนี่ยเขาเขาเอาตัวเขาเดียว
ไอ้เหี้ยเป็ดนี่มึงคุยกับใครเนี่ยไอ้เหี้ยมึงคุยกับกำแพงเหรอมึงคุยกับกำแพงเนี่ยกูต้องกูคนเดียว นี่มึงคุยกับกูอยู่เนี่ยมึงไปคุยเหี้ยอะไรเนี่ย มึงคุยกับใครมึงโทรมาหากูเนี่ย
ผมเป็นเจ้าของโทรศัพท์ครับ
อ๋อพี่เป็นเจ้าของโทรศัพท์เหรอครับ
นี่ว่าอะไรไง
อะไรนะอะไรนะ
ใช่ครับ
แหมมามาบุ๊กแบบผมเป็นเจ้าของโทรศัพท์ครับ เออใครเป็นคนพูดครับ <laughs> ไอ้สักเอ้ย มึงรู้จักกูเปล่า
ไอ้สัตว์มึงกินวางหัวหน้ากูเหรอฮะวางหัวหน้ากูไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยบอกไอ้สักมึงว่าหัวหน้ากูแล้ว
ใส่ใช่ไหม มึงว่าหัวหน้ากูทำไมวะฮะหัวหน้ากูมึงกล้าว่าหัวหน้ากูไอ้สัตว์มึงอยากเจอดีเหรอฮะมึงว่ามึงคุยกับหัวหน้ากูเนี่ยฮะอยากเจอใช่ไหมมึงอยากเจอใช่ไหมฮะ
<laughs> อยากเจอหัวหน้ามึงเออกูอยากเจอเอาเอาไอ้เหี้ยมึงฟังกูฟัง
มึงจะโอนไหมมึงจะโอนไหม
แหมจะโอนไหมจะโอนไหมเดี๋ยวเอาเอาเอาตำรวจคุยกับหัวหน้ากูไอ้สักไอ้เนี่ยไอ้ชากหมา
เอามาเลยเอาตำรวจรับไม่
ไอ้เอาเอาเอาเลขบัญชีมามึงส่งเลขบัญชีมาเดี๋ยวกูโอนให้เอาเอาจบจบไปกูกลัวมึงกลัวขาสั่งเลยมึงมึงบอกเลขบัญชีมา เอาบอกมา
เงินเท่าไหร่ครับ
เอาไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงโอนเลขบอกเลขบัญชีมา มึงจะมา ไอ้สักไอ้
เอาใหม่ชี้มาผมที่ครับเดี๋ยวผมจะโอนให้
อะไรวะพูดพูดพูดใหม่ดิ พูดใหม่พูดใหม่ พวกมึงนี่นะเวลาที่จะหลอกเงินคนอื่นเขาไอ้เหี้ยเวลาเขาถามมึงต้องตอบไอ้สัตว์ไม่ใช่ไปแปล มึงถามกูมาเลยกูถามมึงว่ามึงส่งเลขบัญชีมาแล้วกูเอาให้ ไอ้เหี้ยเงินบนหัวนอนกูเนี่ยแม่งสูง ท่วมหัวแล้ว
คนต้องการ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวกูวางสายก่อน มึงฟังกูดีๆนะไอ้ไอ้ไอ้เย็บแบกมึงตั้งสติดีๆวางถุงก้าวลงแล้วมึงบอกเลยความต้องการภาษาปากีสเขาเรียกว่าหวังมึงหวังอะไรไอ้เหี้ยกูกำลังจะไลฟ์สดอยู่ มึงพวกมันเลยให้พี่ครับเดี๋ยวกูสอนมึงให้พี่ครับผมมาทวงตังค์ครับลูกสาวคุณมากู้หนี้ยืมสินผมครับเพราะฉะนั้นดิคุณเอาเลขที่บัญชีนี้ไปแล้วกูโอนให้ไอ้ไฟมันต้องแบบนี้ไอ้เย็บแบบพอกูพูดเสียงดังเฮ้ยมึงว่าลูกพี่ขัวมึงว่าลูกพี่ขัวไม่เฮียเดี๋ยวกูจะกระทืบแม่งทั้งโรงพักเลยไอ้ซัก เอาเดี๋ยวกูวางก่อนเดี๋ยวมึงโทรมาใหม่ ไม่ให้ไอ้เย็บเป็กให้กูครึ่งด้วย ไอ้เฮียเนี่ยพอคุยคุยอยู่แม่งบอกไอ้มึงว่าลูกพี่ขัวอ้าววันถึงว่าสองเลย <laughs> พูดก็ไม่ชัด ไอ้เรื่องกูร้องเลยคอเจ็บเลย แม้พอมาถึงบ้านปุ๊บฮัลโหลโทรมา คุณรู้จักคนนี้ไหมครับผู้หญิงนะมันเอ่ยชื่อแต่ผมจำไม่ได้นะ อีกเครื่องเนี่ยมันโทรมาอีกแล้ว มันต้องได้ตังค์เนี่ย ไอ้ ใครไม่รู้รู้แต่ว่า ไม่ใช่คนป่วยไอ้ไอ้นี่คือประมาณว่าจะหลอกเงินว่า อ่าผมอะเป็นคนค้ำประกัน ส่วนนางสาวนั้นนางสาวนี้มันบอกว่าลูกสาวมึงอะกู้เงินมามาสี่พัน <laughs> ถ้ามึงไม่ใช้ลูกมึงโดนอุ้มเมื่อกี้ผมด่ามันเสร็จมันมันบอกว่าเดี๋ยวกูจะเอาตำรวจไปเล่นมึงบอสามบอสี่คือมันคือมันอำผมตลอดไงแต่มันพูดไม่ชัด <coughs> ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้ไอ้คน
สวัสดีครับผม
คุณต้องการอะไรมึงบอกว่าคุณต้องการอะไร
เอา เอาเดี๋ยวเอ่อคุณถามผมว่าผมต้องการอะไรใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
อ่า
ตอบสิมึงมึงแหมเวลากูถามเวลากูพูดมึงปอปอเนี่ย
ไอ้ปากโคยไอ้ปากโคยไอ้ไม่มีน้ำยา
เอา เอาไอ้เหี้ยเป็นบักควยไม่มีน้ำยาอีกกูงงมึง ไอ้เจ๊กแม่ง
ไอ้ปากโคย
มึงเมาส้มติงอะไรมึงเฮ้ยมึงจะมึงจะเอาตังค์ไหมเนี่ยมึงจะเอาตังค์ไหมเนี่ยกูกำลังจะโอนตังค์เนี่ยไอ้สัตว์เงินในบัญชีกูมีห้าแสนเนี่ยมึงจะเอามึงจะใช้ดิมึงเนี่ย มึงเอามาแล้ว
ไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนเลย
เอา ไอ้สัตว์ นี่นะไอ้ไฟมึงปิดลำโพงก่อนเพราะว่าเสียงมันดังมากเลย
ขอโทษครับขอโทษครับคุณพี่ ขอโทษด้วยมีเสียงแทรกมาหน่อยหนึ่งขอขอโทษคุณพี่ด้วยครับ
อ๋อได้ได้ครับขอโทษครับอ่าถ้าคุณต้องการอะไรครับเดี๋ยวคุณลองเล่ามาสิครับ คุณคุณคงจะเป็นอ่า เมื่อกี้เขาอาจจะเป็นลูกน้องคุณใช่ไหมครับ
พี่ต้องการอะไรนะครับ
อะไรนะ
บอกให้ผมตรงๆได้นะผมจะจัดการให้เพราะว่าผม มีตังค์อยู่
อ๋อคุณจะใช้หนี้แทนผมเหรอครับ
ครับ คุณที่โทรมาหาผมเนี่ย
ครับผม
คือว่าคุณที่ต้องการอะไร
อ๋อคุณคุณพี่ตั้งสติดีๆนะครับท่านหัวหน้าครับ
เดี๋ยวพี่เลยสัตว์มึงพูดดีๆเหรอมึงดีๆเหรอมึงพูดดีๆกับกูไหมฮะ
อ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้เสริมมึงพูดดีๆนะฮะไอ้สัตว์
มึง เหรอมึงพูดดีๆกับกูดิมึงพูดดีๆมึงพูดดีๆไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่มึงมึงสมองป่วยหรือเปล่าไอ้แม่เย็ก
หาลูกพี่แล้วกู
เออกูด่าลูกพี่มึงก็ได้ไอ้ควายไอ้สัตว์
นายไปกวายจับเบอร์ลูกพี่ไว้นายสัตว์นะ
บอกอ๋ออ๋อลูกพี่เมื่อกี้เอาลูกพี่มาขู่
ไปเดี๋ยวกูจะให้เบอร์ลูกพี่ไปไปคุยกันเองนะไอ้สัตว์นะ
อ๋อจะให้เบอร์ลูกพี่มึงจะเอาเบอร์กูให้เบอร์ลูกพี่ให้ลูกพี่มาคุยกับกูโอเคมึงก็บอกว่ามึงจะเอาลูกพี่มาเคลียร์เพื่อให้กูแบบโอเคเดี๋ยวกูโอนให้เลย
หนึ่ง
อ่าบอกมึงเอามึงให้เบอร์ลูกพี่มาส่งไปมึงส่งให้ลูกพี่มันกูใจร้อนกูอยากใช้เด้ มึงก็ไม่ส่งไอ้เฮียเฮ้ย มึงจะวนไปวนมาทำไม มึงส่งส่งส่งโทรศัพท์ให้ลูกพี่มัน
มึงอยากเจอลูกพี่กูไหมสัตว์เดี๋ยวลูกพี่กูมาไอ้สัตว์ควายไอ้ใครใคร
แล้วลูกพี่มึงเมื่อไหร่จะมาไอ้คำเมตไอ้เหี้ย มึง
ไอ้เหี้ยไอ้ก็
เอ้ามึงด่ากูกะปิอีกไอ้เหี้ยเจ็บปวดไอ้กะปิไอ้เหี้ยดิ เนี่ยกูสอนมึงให้อ่ะไอ้ไอ้เขมรกูสอนมึงให้มึงฟังกูดีๆก่อนมึงตั้งสติก่อน การที่ สมมติมึงต้องเตรียมมันก่อนนะว่าเฮ้ย อ่าผมมาจากเจ้าหน้าที่ครับผมมาเคลียร์นี่ไอ้ไฟไม่ใช่มาเฮ้ยมึงด่าลูกพี่กูทำไมมึงด่าลูกพี่กูทำไม
เนี่ยไอ้โง่ไอ้ควายไอ้ควายโง่ถ้าบอกว่ามึงไงไอ้โง่ไอ้ควายมึงอะหลากันเองมึงอะหลากันเองไอ้สัตว์ไอ้โง่ไอ้ควายพวกควายไอ้ควายโง่
เอามึงมึงด่าลูกพี่มึงทำไม ไอ้เหี้ยมึงด่าลูกพี่มึงทำไมเอา วางไปแล้ว กูงงกับมึงมากเลยสี่เบอร์เอาสามเบอร์ แปด เอาดีๆ ใครว่างช่วยโทรให้โทรโทรถามมันหน่อยว่าดีดีเบอร์นี้เบอร์นี้ดีสามเบอร์นี้สามเบอร์บนสามเบอร์บนคุณแคปไปที แม่ง มันเนี่ยผมจะผมจะเล่าให้ฟัง คือคือไปอย่างนี้ <coughs> วันก่อน วันก่อน โทรมา ผมก็บอกว่า เขาถามหาใครไม่รู้ผู้หญิง ผมบอกไม่ใช่ครับ
สิริพร
ใครนะ
สิสิรินทรสิริพร
สิริสิริพรเหรอ เออเขาเขาถามว่าใช่คุณสิริเอ่อสิริพรไหมครับ แล้วเบอร์ที่เบอร์ของใครครับ นะผมผมบอกไม่รู้ครับ ผมก็วางไปนะ มันก็โทรมาอีกโทรมา จนผมบอกอ๋อผมรู้จักครับทำไมเลยครับ ผู้หญิงอ่ะพูดไม่ชัด แล้วก็เริ่มจับไตได้นะผู้หญิงพูดพูดพูดไทยอ่ะแต่ไม่ชัด นะ คือเรารู้ไง เพราะเราไปเจอเจอเจอพวกแรงงานบ่อย <laughs> พอเดินบอกว่าเขากู้เงินมา อ่า แล้วแล้วแล้วก็ชื่อคุณค้ำอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้หนี้ด้วยนะคะเอาแล้วผมจะใช้หนี้ไงครับ ก็ที่ไลน์ไงคะคุณเอาเอาไลน์เข้ามาเลย กู้เงินออนไลน์ โอ้โห กู้เงินออนไลน์ <laughs> กู้เงินออนไลน์ เออตลกดีว่ะ เออที่ก่อนเดี๋ยวก่อนดีตังค์หมด น่าจะเติมตังค์ก่อน เมื่อเย็นที่ผมชักกันมาคอแหกมาเที่ยวแล้วนะ เออ มันจะซื้อ เออ มันด่าผม <laughs> มันจะซื้อควาย โอ้ไม่คุยไม่รู้เรื่อง แล้วพอคุยคุยไป มันบอกว่า อ้าวเดี๋ยวมันเจอลูกพี่ เดี๋ยวมันเจอลูกพี่บอกแล้วมัน แล้วมันก็ส่งโทรศัพท์อ่ะ มันส่งโทรศัพท์ให้เพื่อนมัน ที่มันอยู่อ่ะ มันก็บอก อ่า ขอโทษฮะ อ่า คุณโทรมา คุณต้องการอะไร อันเนี้ย อ่า ผมเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ครับ <laughs> มันพูดอย่างนี้ แล้วไอ้นี่มันก็หยิบโทรศัพท์เหมือนมันแทรกอ่ะ ฮะ มึงว่าลูกพี่กูไหมฮะ มึงว่า มึงด่าลูกพี่กูไหมมึงพูดกับลูกพี่กูเบาๆเลย ไอ้ตัวไอ้ตัวหนึ่งไอ้ตัวทวงตังค์ เขาจริงๆ ตกกระจายเลย ระวังนะฮะ อันเนี้ย